ขอนอบน้อมคุณพระรัตนไตยขอถวายความเคารพเจ้าพระคนสมเด็จพญายานวชิรดมพญายานหลวงพ่อเวริยังสิรินทโรอขออกาสพระเทรานุเทระเพื่อนสหธรรมิกและเจริญพรสรัทธาย,ยอดโยงผู้ไฝ่ายบุญไฝ่ายกุศลทุกบุคคลทุก,ท,ก,ท,กทุกท่านทีนี้ก็เอามือลงนั่งในอริยมบทที่สบ,บายสบ,บายนะ วันนี้อาตมาเป็นองค์แสดงธรรมปฏิสันทานก็จะมาพูดหัวธรรมะเรื่องกรรมทันตาคุณโยมให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวขึ้นชื่อว่าเรื่องกรรมนะคุณโยมกรรมนี้มันก็มีทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดีถ้าเราทำกรรมดีชีวิตของเราก็จะมีแต่ความสุขความจเจริญ แต่กงกันข้ามถ้าเราทำสิ่งที่ไม่ดีเราก็จะเดือดร้อนภายหลังอย่างอาตมาจะย,ยกนิทานเป็นตัวอย่างสมัยครั้งพุทธกาลสมัยครั้งพุทธกาลเนี่ยมีนายพานคนหนึ่งคนโยกเขาชอบดักสัตวเป็นนายพานที่ล่าเนื้อเพื่อเลี้ยงชีพเขาแต่นายพานคนนี้นะ จับสัตว์อย่างเดียวไม่พอแถมยังมีมิจฉาทิฐิเห็นผิดนั้นเป็นถูกมาอยู่วันหนึ่งพระคุณเจ้ารูปหนึ่งไปบิงธบาตท,ท่านไปบิงธรบาตตามสมณะชีวิตสมณะก็ไปบิงธบาเพอเอิญนายพานนั้นก็เดินสวนทางเอาทีนี้ก็พระคุณเจ้าก็เดินไปบิงธบาตตามท่านนั่นแหละทีนี้นพานก็บอกว่า เออมือนี้นะเราเจอสิ่งไม่ดีแล้วแต่ถ้าเราเห็นพระนี่เราต้องยกมือไหว้ใช่ไหมแต่นี้ไม่นายพานเห็นพระคุณเจ้าบอกว่าโตกาลกินีพวกสมณะโหโลนนี่ด่าทีนี้นายพานก็ว่าสงสัยเราไปนี่คงไม่เจออะไรหรอกแต่ก็จำใจต้องไป ทีนี้ไปก็สัตว์ที่เคยจับได้ก็ไม่มีนายพานก็เอ๊ะสงสัยเป็นเพราะเห็นพระเห็นสมณะสีภาเนี่ยเราถึงสวยขนาดนี้ไม่ได้และถึงเราเดินต่อไปคงไม่ได้นายพานก็กลับขากลับก็เจอพระพุธเจ้าเดินบิงธบ,บาตขากลับ เดินสวนทางกันอีกนายพานก็เมื่อกี้นี้เราก็เห็นแล้วสมณะรูปนี้ตอนนี้ก็ยังเห็นอีกไม่ได้การแล้วถ้าปล่อยพระคุณเจ้ารูปนี้ไว้เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเจออีกเดี๋ยวเราจะช่วยอีกก็าทำไงได้นายพานนี่มันมีหมาหลายตัวนะคุณโยมนายพานก็ยุหมาสี่ห้าตัวลมกัด คิดดูอะเอาหมาไล่กัดพรนะนพระก็ทำไงได้อยากวิ่งก็กลัวเป็นอาบัตแต่สุดท้ายก็กลัวไงก็วิ่งขึ้นต้นไม้ทีนี้นายพานก็เอาอยุหมากัดพอจากนั้นบอกว่าอย่าคิดว่าหนีเรารอดหนีหมาเราได้แต่หนีเราไม่ได้หรอก สัมณะเอ้ยถ้าเราไม่จัดการแกวันนี้นะวันหน้าเราก็เจอแกอีกแล้วก็ช่วยอีกวันนี้เป็นตายไงให้รู้กันเทนี้พระคุณเจ้าขึ้นไปอยู่ในต้นไม้นายพานมันก็เอาแหลมที่มันดักสัตว์นั้นไปแทงเท้าเลือดไหลอาบพระคุณเจ้าก็ได้รับทุกขเวทนาบอกว่า,วาดูก่อนพามเ้ย ดูก่อนนายพานแล้วขอร้องเธออย่าทำร้ายเราเลยต่างคนต่างอยู่เธอ,อต่างคนก็ต่างไปหากินนายพานบอกว่าไม่ได้ถ้าเราไม่ฆ่าวันนี้นะวันหน้าเจออีกทำไงได้เอาไปเอามาพระก็ปวดทุกขเวทนามากเกินไปจีวรที่ห่มอยู่นะคุณโยมอ่า จีวรที่ห่มอยู่พระเอิญไปในพานไปมันปิวลงถูกกับในพานห่มนพานไอ้ฝูงหมาที่กำลังลมกัดนั้นนึกว่าพระตกลงมาทำไงได้หมาก็ลมกัดกัดเสร็จอย่างเดียวไม่พอนะคุณโยมหมากินด้วยชุดท้ายนายพานก็สิ้นชีวิตท,ทีนี้หลังจาก ผ่านไปนาทีสองนาทีหมาก็เลี่ยวขึ้นต้นไม้เอา้าอันนี้หมามันรู้ความนะคุณโยมหมาก็คิดว่าเอ๊สิ่งที่เรากัดกินแล้วฆ่านี่ไม่ใช่พระนี่นามันเป็นเจ้าของเราเองหมาก็ต่างคนก็ต่างต่างตัวก็ต่างแยกแยะก,กันไปนี่แหละคุณโยมนิทานเรื่องนี้เลยสอนให้เรารู้ว่าสิ่งในก็แล้วแต่ ต่างคนก็ต่างอยู่เราอย่าเบียดเบียนกันเลยต่างคนก็ต่างทำมาหากินเหมือนกันอยู่ก็อยู่คนละที่ทำงานก็ทำคนละที่แต่เพื่อนทำไมต้องมาเบียดเบียน,นกันเพราะฉะนั้นแล้วคนโยมนิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าต่างคนต่างอยู่อย่าได้เบียดเบียนเชื่องกันและกันเลยทำเนี่ยทำกรรมนี่ รรมทันตาจริงๆนะคุณโยมถ้าเราให้ทุก์แก่ท่านนะทุกนั้นก็ถึงตัวเราอย่างสัายายโยมได้มาทำบุญวันนี้นะถ้าเรามาทำบุญเนี่ยจิตใจของเราก็เย็นสบายมีความสุขแต่ถ้าเราไปเปียดเบียนคนอื่นหรือว่าให้ร้ายใส่ร้ายคนอื่นจิตใจของเรานั้นเป็นทุกข์อย่างที่เรานั่งสงบสงบอย่างนี้นะ ความสุขนั้นนะมันเกิดขึ้นอยู่ที่ใจแล้วคุณโยมเพราะฉะนั้นแล้วนี่ก็สมควรแก่เวลาอาตมาก็ได้ให้ข้อคิดข้อธรรมะเล็กๆน้อยๆอยากให้ศรัทธาญาติโยมนั้นได้มีข้อคิดว่าเอ๊ะทำกรรมนะมันทันตาจริงๆนะก็ขอสมควรแก่เวลาขอให้ศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคนมีความสุขความเจริญ ขอให้สุขกายสุขใจสุขภาพแข็งแรงโดยทุกท่านโดยทุกคนด้วยเทิน,ทนสาธุในโอกาสนี้พระรินสุจิตโตได้ถวายปัจจัยจำนวนหนึ่งหมื่นบาทเพื่อสมทบทุนการศึกษาสำนักเรียนบาลีวสีิรัตนธรรมราม